สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นสมาคมที่ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากองค์พระปรเมนทมหาอานันทมหิดลในรัชกาลที่ 8 แห่งราชวงศ์จักรีพระองค์ท่านเห็นถึงประชาชนชาวไทยทรงเล็งเห็นว่าให้เกษตรกรไทยได้มีความรู้อย่างถูกต้อง พระองค์ท่านก็ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการก่อตั้งสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ณวันที่ 24 เดือนมิถุนาพ.ศ. 84 ค่ะ ประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมได้เริ่มต้นจากนักเลี้ยงไก่ส่วนหนึ่งที่มีจำนวน 120 คนได้มาร่วมประชุมกันเป็นครั้งแรกที่กรมเกษตรและการปกครองในการประชุมครั้งนั้นได้มีลงมติเป็นเอกฉันท์ให้จัดตั้งเป็นสมาคมตามกฎหมายและได้รับความอุปการะจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้ใช้สถานที่ของกรมเกษตรการประมงที่ตำบลวัดเลียบเป็นที่ตั้งสำนักงานของสมาคมต่อมาในปี 2485 จัดตั้งกรมปศุสัตว์ขึ้น อีกกรมหนึ่งในสังกัดของกระทรวงเกษตรโดยกรมปศุสัตว์มีหน้าที่เกี่ยวข้องการเลี้ยงสัตว์รวมทั้งไก่อยู่ด้วยสมาคมจึงได้ย้ายจากสำนักงานมาขอความอุปการะจากกรมปศุสัตว์ที่ตำบลพญาไทตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 จนถึงพ.ศ. 2544 และได้ย้ายมาอยู่ที่ในฟาร์มหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จนถึงปัจจุบันสมาคมได้วางรูปแบบการบริหารโดยมีการเลือกตั้งกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งในจำนวน 18 คนแบ่งอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของสมาคมโดยมีอธิบดีกรมปศุสัตว์กรุณาให้เกียรติเป็นนายกสมาคมอยู่หลายสิบสมัยกรรมการทุกท่านไม่มีเงินเดือนช่วยงานด้วยใจอาสาอย่างเต็มกำลังความสามารถวางแผนเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงไก่ออกสู่ชนบทพร้อมโฆษณาประชาสัมพันธ์การเลี้ยงไก่ตามนโยบายของรัฐบาลควบคู่กับทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์หลังบ้านจนเป็นที่นิยมแพร่หลายสุดท้ายนี้ดิฉันรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระปรเมนทมหาอนันทมหิดลที่พระองค์ท่านทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดตั้งสมาคม ในขณะนี้ การเลี้ยงไก่ของประเทศไทยเราทั้งไก่เนื้อและไก่ไข่ ปีหนึ่งได้นำเงินตราเข้าประเทศทั้งส่งออกไปยังต่างประเทศและในประเทศเป็นแสนแสนล้านค่ะ นับว่าเป็นพระมหากรุณาที่พวกเราภาคเกษตรจะไม่รู้ลืมในความพระเมตตาของพระองค์ท่านเลยค่ะ ทางด้านหลังของ ดิฉันนี้นะคะเป็นสามบูรพาจารย์ ที่ท่านเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และท่านเป็นนายกสมาคมท่านต้นๆเลยค่ะ